จินตนิยายภารตะ จากบทประพันธ์ของพนมเทียน ปฐพีเพลิง บทที่สี่สิบ ราชฐานแห่งพระนครหัสดินปุระ วาระนั้นเป็นเวลาจวนจะใกล้ย่ำสหัสภานุมาตรเจ้าชายธาดาบดินทร์เสด็จเข้าเหยียบชานปราสาทกระทันหันและลึกลับจากการรู้สึกกายของเหล่าบรรดามุขมนตรีนางสนมกำนันทั้งหลาย มกุฎราชกุมารผู้นิวัตมาสู่ไอศูนย์เสด็จผ่านเข้ามาในราชฐานชั้นในท่ามกลางความตื่นตะลึงพรึงเพริดซึ่งปรากฏอยู่โดยรอบวรกายเธอไม่ได้สนพระทัยต่อสิ่งใดนอกจากจะตรงเข้าแหวกวิสูตรห้องบรรทมของพระเจ้ากรุงหัสดินปุระราชบิดาเสด็จเข้าไปโดยทันทีฝูงนางพนักงานและสนมกำนันร้องกรีด ธาดาเทวะธาดาหรือนั่น สุรเสียงของราชินีนาถออกอุทานร้องก้องเจ้าชายไม่ได้ใส่พระทัยในความตื่นตระหนกมหัศจรรย์ใจเหล่านั้นสายพระเนตรจ้องจับอยู่เฉพาะพระสิริร่างอันซูบซีดอิดโรยขององค์มหาประชาบดีซึ่งกำลังบรรทมนิ่งอยู่บนแท่นแน่วแน่ และแล้วในพริบตาก็โผล่เข้าโอบกอดวรกายของเท้าเธอไว้แน่นพลางรับสั่งเรียกด้วยสุรเสียงสั่นเครือ พระเจ้ากรุงหัสดินปุระชะงักพระอาการหอบลงชั่วขณะแววสำเนียงระริกสั่นรู้สึกพระวรกายจากการกอดรัดสัมผัสอันเต็มไปด้วยแววกตัญญูกตเวทิตาเช่นนั้นก็เฉลียวพระทัยนักมิตระหนักแน่ว่าได้ทรงสุบินไปหรือเช่นไร ค่อยฝืนลืมพระเนตรขึ้น ประสบพักของธาดาบดินทร์ก็ประทับนิ่งขึงไปชั่วครู่ด้วยเกรงจะเป็นภาพลวงแต่เมื่อประจักษ์แน่เพราะสำเนียงเสียงกระซิบเรียกพระนามและวงพักราชโอรสที่ก้มต่ำลงมาใกล้เท้าเธอก็เบิกพระเนตรโพลงรับสั่งปนหอบออกมาอย่างแผ่วเบาทว่าเปี่ยมล้นไปด้วยแววแห่งความปิติล้นเหลือ ธาดานั่นลูกของพ่อใช่แล้วหรือธาดา น้ำพระเนตรหลั่งพรากกอดพระราชบิดาไว้แนบแก้มก้มต่ำลงมาอีกพระเจ้าข้าหม่อมฉันธาดาบดินทร์ราชโอรสแห่งเสด็จพ่อ ราชาแห่งกุรุรัฐอึ้งอั้นไปในทันใดหยาดอสุชนแห่งความโสมนัสซึมออกมานองพระพักตร์อันซูบเสียวนั้นเท้าเธอรับสั่งอะไรออกมาไม่ได้นอกจากจะยิ้มรับราชบุตรบอกสัญลักษณ์แห่งความแช่มชื่นขึ้นเหนือความแห้งแล้งทรมานอันสุมกรุ่นอยู่ในอุระแข็งพระทัยยกพระหัตถ์ขึ้นลูบเส้นเกศาเจ้าแผ่วเป็นครู่ใหญ่จึงมีสุรเสียงแหบแห้งขาดเป็นห่วงรับสั่งมา ธาดาเจ้ากลับมาหาพ่อไม่ใช่หรือลูกเอ๋ยพ่อนี้เฝ้าแต่ตั้งตาคอยเจ้าอยู่ทุกทิวาราตรีโดยความหวังที่จะได้เจ้ากลับคืนมาเป็นขวัญของพ่อและเป็นพลังใจของแผ่นดินในสักวันหนึ่งและในที่สุดความหวังของพ่อก็สำเร็จผลประจักษ์ขึ้นเป็นความจริงดังปรารถนาเพราะพ่อได้พบกับสิ่งที่ได้หวังนั้นแล้วดังขณะนี้ซึ่งยังขอบคุณเทพเจ้าที่ทรงเมตตาประทานความจริงในสิ่งที่ได้หวังไว้นี้มาให้เป็นรางวัลก่อนที่พ่อจะต้องตายจากเจ้าไป เจ้าชายก้มลงจุมพิษที่นลาดของเท้าเธอและซบพระพักลงบนสิริร่างอันสู้ผอมร่วงโรยโดยพิษประชวรรับสั่งอันใดมิได้ออกตื้นตันไปหมดทั้งอุระนอกจากจะรำพันพร่ำเรียกอยู่ตลอดเวลา พระเจ้ากรุงหัสดินจับหัตถ์ของราชโอรสไว้บีบแต่เพียงเบาๆขณะกระซิบต่อไป ธาดาเอ้ยเจ้านี่ช่างมาทันเวลาแท้มาทันเวลาที่พ่อจะลาจากเจ้าไปอย่างไม่มีวันกลับมาอีก ประทับหยุดระบายความเหนื่อยอ่อนชั่วขณะ ในปราสาทโอฬารสงัดเงียบบรรยากาศสถานเยือกวังเวงเศร้าประหนึ่งจะเป็นนิมิตร้ายแห่งการสูญเสียองค์พระผู้ผ่านพิภพแห่งอาณาจักรกุรุรัฐ เสียงสะอื้นไห้โศกสลดดังระงมมาจากนางสนมกำนันโดยรอบด้าน อาจจะกลับแก้วทอแสงสลัวสาดจับไปทั่วบริเวณดวงหน้าของทุกคนกำลังเนืองนองไปด้วยหยาดน้ำตา ธาดาบดินทร์จ้องจับอยู่ที่พระพักตร์ของพระชนกไม่คลาดคลา อสุชนหลั่งพรั่งพรูอยู่มิหยุดหย่อน องค์ราชินีประทับกันแสงกระซิกอยู่อีกด้านหนึ่งในระยะกระชั้นชิด สุรเสียงแผ่วเบากระท่อนกระแท่นของเท้าเธอรับสั่งมาอีกว่า ลูกรักพ่อตระหนักดีแล้วว่าได้รุนแรงกับเจ้าเพียงใดในครั้งกระนั้นจงอย่าได้ถือโกรธต่อพ่ออีกต่อไปเลย หัสดินปุระขาดเจ้าเสียก็เหมือนถูกบั่นมือรอนเท้าออกเสียสิ้นอาณาประชาราษฎร์เดือดร้อนจลาจล หัวเมืองน้อยใหญ่กระด้างกระเดืองบังอาจมารุกรานเกียรติศักดิ์ชาตินักรบอันสูงส่งแห่งบรรพบุรุษถูกทำลายล้างย่ำยีก็ด้วยเหตุที่เจ้าละทิ้งราชัยไอศูนย์และถิ่นกำเนิดของเจ้านั่นเองบัดนี้สุพรรณิกาจำต้องตกไปอยู่ในกำมือของศัตรูแล้วเพราะหัสดินยากไร้จนสุดที่จะป้องกันไว้ให้เป็นสมบัติอันเลอค่าแห่งอาณาจักรต่อไปได้ สุพรรณิกาเจ้าหญิงนาคปุระที่พ่อได้หมายมั่นไว้ให้แก่เจ้า เจ้าชายร้องออกมาด้วยความตกพระทัยสุดขีดในพระรับสั่งของราชบิดาซึ่งดูจะเข้าไปจู่โจมพระอารมณ์อันโศกเศร้าโดยกระทันหัน สุพรรณิกาของหม่อมฉันโอ้เสด็จพ่อสุพรรณิกามีอันเป็นไปเช่นไร พระเจ้ากรุงหัสดินปุระบีบพระหัตถ์โอรสแน่น สุพรรณิกาที่จะเป็นของเจ้าณบัดนี้ได้เป็นของคนอื่นเสียแล้วธาดาเอ้ยสาเหตุอุบัติเพราะการนิราชไอศูนย์แห่งเจ้าเป็นข้อใหญ่พ่อเสียใจและน้อยใจในการกระทำของเจ้าปิ่มว่าจะตรมตายเสียก่อนหน้านี้หลายครั้งหลายคราแล้ว ชัยปุระท้าเรารบด้วยเล่ห์เข้าระรานาคปุระ เมืองสัมพันธไมตรีแห่งเราเมืองเราเองกำลังระส่ำระสายอยู่ดังขณะนี้ไม่อาจจะช่วยเหลือเขาได้เขาก็จำเป็นต้องช่วยเหลือตัวเองโดยการยอมสละสุพรรณิกาให้แก่สัตยราชัน พ่อหมดสิ้นทุกอย่างแล้วลูกเอ๋ยแม้กระทั่งชีวิตก็กำลังจะจากไปในอนาคตอันใกล้ธาดาอย่าได้สำแดงความโทมนัสน้อยใจในวาสนาของเจ้าต่อหน้าพ่อเยี่ยงนั้นอย่าลืมเสียว่าการสูญเสียในทุกสิ่งทุกอย่างของหัสดินปุระเกิดขึ้นโดยการกระทำอันหุนหันพลันแล่นของเจ้าเอง เจ้าเป็นลูกของพ่อเป็นชายชาติทหารองค์รัชทายาทแห่งบัลลังก์กุรุรัฐจงจดจำสภาพของการสูญเสียเหล่านี้ไว้ สุรเสียงสั่นระริกทว่าหนักแน่นเน้นชัดนั้นค่อยๆแหบหายไปในลำพระสอด้วยความอ่อนระหวยโรยแรง ธาดาบดินขบพระทนแน่นเนตรลุกวาวเป็นแสงเพลิงอุระพลุ่งพล่านเป็นเปลวอาฆาตและหื่นกระหายจนเหลือที่จะระงับไว้ได้ แต่เมื่อเหลือไปประสบพักของราชบิดาในขณะนั้นเพลิงพิโรธก็เสื่อมสูญในฉับพลันคงลุกเป็นประกายอยู่ด้วยเปลวรันทดทเวศเท่านั้น โอรสแห่งเจ้ากรุงหัสดินสนองพระองค์การแผ่วเบา เนตรฉายแสงร้าวราน หม่อมฉันตระหนักในพระรับสั่งของเสด็จพ่อทุกประการขอได้โปรดวางพระทัยเถิดพระเจ้าข้าธาดาบดินมิเคยเลยที่จะปล่อยให้ศัตรูมาดูแคลนบัดนี้หม่อมฉันกลับคืนมาแล้วกลับคืนมาเพื่อฉลองยุคลบาทของเสด็จพ่อและเพื่อที่จะเป็นขวัญใจแห่งนักรบชาวกุรุรัฐโดยจะไม่มีวันจากเบื้องละอองธุลีพระบาทไปอีกตลอดชั่วชีวิตของหม่อมฉัน รอยยิ้มปรากฏขึ้นที่ริมโอษฐ์อันแห้งผากของเท้าเธอเจือไปด้วยความปิติตันพระทัยรับสั่งกระซิบตอบ ถูกละเจ้ากลับมาทว่าพ่อกำลังจะจากไปแต่ธาดาอย่าลืมคำพ่อเสียละว่าเจ้าจะต้องกู้เกียรติศักดิ์ที่สูญเสียไปนั้นด้วยเลือด หม่อมฉันจะไม่มีวันลืม อีกสิ่งหนึ่งที่พ่อจะขอสัตยาจากเจ้าธาดามันเป็นการขอครั้งสุดท้ายแห่งชีวิตของพ่อ เจ้าชายเกลือกพระพักไปมาอยู่กับโอระของเท้าเธอ หม่อมฉันขอถวายทุกประการ มหาราชเจ้าหลับพระเนตรลงครู่ใหญ่จึงฝืนลืมขึ้นสุรเสียงแหบเหือดด้วยลางมรณะลงทุกขณะ เมียข้าอยู่หนใด อัจเจริยาอัจเจริยา ราชินีนาถจับพระหัตถ์ของเท้าเธอมาจุมพิษและแนบไว้กับพวงปรางอสุชนไหลรินกระซิบทูลข้างพระโอษฐ์ ทูลกระหม่อมคะหม่อมฉันเฝ้าอยู่ใกล้ๆนี้เพคะ มหาราชผู้สิ้นบุญญาธิการระบายพระทัยเฮือกเสโทนหลั่งซึมซาบออกมาตลอดพระวรกายแข็งพระทัยรับสั่งต่อไป อัจเจริยาธาดาลูกและเมียรักของข้า ขณะนั้นที่ริมโอษฐ์รอยยิ้มประหลาดล้ำผุดขึ้นดูประหนึ่งจะเป็นเครื่องหมายแห่งการอำลา ข้าพอใจและสุขใจเพียงพอแล้ว ที่จะได้จากไปต่อหน้าลูกและเมียรักเช่นนี้แต่ข้าแปลกใจข้าแสนที่จะอัศจรรย์ใจด้วยเหตุที่ตรองไม่ตกมาเป็นเวลานานว่าระหว่างลูกและเมียของข้าทั้งสองคนนี้ข้าควรจะมอบดวงใจไว้ให้แก่ผู้ใดมากกว่ากันข้าตรองไม่ตกอัจเจริยาเจ้าเป็นสตรีเพื่อที่จะเป็นภรรยาที่ดีที่สุดของบุรุษคนหนึ่ง เจ้าเพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรมอันสูงส่งและสายกำเนิดอันสูงศักดิ์ ตลอดเวลาแห่งการเข้ามาอยู่ในขอบข่ายชายาของข้าเจ้ามิเคยได้สำแดงอันใดออกมาให้ประจักษ์เป็นส่วนเสียไม่ว่าในทางใดๆทั้งสิ้นส่วนลูกข้าธาดาเสียอีกที่บางครั้งยังทำให้ข้าขุ่นเคืองใจข้าเฝ้าตรองมานานแต่ไม่อาจจะให้คำตอบแก่ตนเองได้ จนกระทั่งบัดนี้ข้าจึงได้สำนึกตนและเป็นความจริงที่สุดว่าดวงใจของข้านั้นสมควรที่จะมอบไว้ให้แก่สายกำเนิดแห่งข้ามากกว่าจะวางใจผู้ใด เลือดในอกของข้ายังคงเป็นก้อนเลือดที่แท้อยู่ตลอดเวลา บัดนี้เจ้าคงจะประจักษ์แล้วสินะอัจเจริยา อัจเจริยาแนบพระหัตถ์ของเท้าเธอไว้กับพวงปรางแน่นสงบ รับสั่งพระราชโองการโดยปริยาย อาณาจักรของข้าตกไปเป็นของธาดาบดินทร์สมบูรณ์แบบทุกประการอัจเจริยาลูกของเจ้าเยาว์วัยนักเป็นสตรีเพศไม่ต้องเกรงเกรงว่าเชษฐาของมันจะทิ้งขว้างหรือกระทำเอาด้วยความเหี้ยมโหดเพราะริษยาประการหนึ่งประการใดจริงหรือไม่ธาดา เจ้าชายจับพระหัตถ์อีกข้างหนึ่งของราชบิดาไว้มั่นทูลแผ่วสนองตอบพระเจ้าข้าหม่อมฉันขอถวายสัตยา พระเจ้ากรุงหัสดินปุระยิ้มอย่างไร้กังวล ได้ยินหรือไม่อัจเจริยาประการหนึ่งเรื่องราวระหองระแหงระหว่างเจ้ากับธาดาอันมักจะเกิดขึ้นเสมอนั้นขอให้เจ้าจงอย่าเก็บมาเป็นอารมณ์ขึงเขียดพยาบาทอยู่อีกเลยธาดาก็เช่นกันเรื่องราวทั้งหลายแลมักจะเกิดขึ้นจากเจ้าทุกครั้งไปแต่ระหว่างนั้นธาดายังยาวนักหวังว่าคงจะอภัยให้เขาด้วยใจบริสุทธิ์หมดสิ้นทุกอย่างอันหนึ่งเล่าเขาก็คืออธิราชผู้ครองนครนับจากนี้เป็นต้นไปเจ้าจะให้สัตยาบันแก่ข้าได้ไหมอัจเจริยา ราชินีนาถน้อมถวายสัตย์ต่อเบื้องบาทของเท้าเธอเพคะหม่อมฉันขอถวายสัตยาทุกประการ ดีละทั้งลูกและเมียของข้าอัจเจริยาแสดงความบริสุทธิ์ของเจ้าต่อหน้าข้ากับอธิราชเจ้าหัสดินปุระณบัดนี้ นางพญาเบือนพักมาทางเจ้าชายทั้งสองมองศพเนตรกันนิ่งไปครู่ราชินีนาถจึงเป็นฝ่ายแย้มสวนเศร้าหมองพลางโน้มเสียนให้รับสั่งขึ้นเป็นถ้อยกราบทูล ราชาขอให้ความขุ่นข้องในพระทัยของพระองค์อันจะพึงมีแก่หม่อมฉันจงเป็นอันสิ้นสุดลงเสียที พระเจ้ากรุงหัสดินปุระปิติพระทัยนักรับสั่งต่อราชโอรส และเจ้าธาดาบดินทร์สำแดงความบริสุทธิ์ใจของเจ้าให้กับอัจเจริยาต่อหน้าพ่อเสีย เจ้าชายก้มจุมพิษที่นราชของพญาหัสดินปุระแผ่วเบาทอดพระเนตรมองศพอยู่อึดใจหนึ่งจึงรับสั่งด้วยสุรเสียงราบเรียบเยือกเย็น หม่อมฉันยอมรับผิดและขอลุกแก่โทษในสิ่งที่ได้ปฏิบัติไปแล้วทั้งสิ้นทุกประการ ขอได้โปรดอภัยในอดีตอันเลวร้ายของหม่อมฉันเสียด้วยเถิด อัจเจริยาหลบพระเนตรโดยเร็วและรับสั่งตอบสถานสั่นเพคะธาดา ด้วยรอยยิ้มอันเปี่ยมไปด้วยความอิ่มเอมพระทัยเนตรของจอมภพกุรุรัตค่อยๆหลีลงตามลำดับประสานหัตถ์ไว้ระหว่างอุระรับสั่งพึมพำเป็นครั้งสุดท้าย เท่านั้นก็เป็นยอดปรารถนาของข้าแล้วข้าคงจะจากโลกนี้ไปด้วยความเป็นสุขธาดา ขอให้เจ้าจงแก้ลำกับชัยปุระให้สาสมกับที่มันได้กระทำไว้เป็นรอยบาปแก่เราความสำฤทธิผลและเดชามหาศาลจงเป็นของเจ้าศัตรูร้ายทั้งมวลไม่อาจต่อกรเจ้าได้ความสิริสวัสดิ์และกฤษฎากรเกรียงไกรจงสวมเป็นมงกุฎอยู่เหนือเศียรลูกรักของพ่อตลอดไป ลาก่อน สุดพระสุรเสียงก็พลันสิ้นลมปราณพระเศียรของเท้าเธอหลุดพ้นพระเขนยประทีปอันริบหรี่แห่งดวงวิญญาณดับวูบลงในทันทีเนตรปิดพริ้มสนิทในท่ามกลางความตื่นตะลึงของราชโอรสราชินีและสนมกำนันตลอดจนบรรดาเสวกามาศที่หมอบเฝ้าอยู่โดยใกล้ชิด เจ้าชายตกพระทัยหนักเขย่าวรกายของราชบิดาโดยแรงพลางรับสั่งเรียกสุดพระสุรเสียงเสด็จพ่อ ประจักษ์แน่ชัดแล้วว่าพระเจ้ากรุงหัสดินปุระได้เสด็จสู่สวรรคาลัยอย่างสงบเงียบ ในอึดใจต่อมาแห่งการโทมนัสเศร้าพระทัยอันประดังขึ้นมาแน่นอุระจนเกินกว่าที่จะถ่ายถอนไปในขณะนี้ ธาดาบดินทร์ส่วนพระวรกายล้มพับลงทับพระศพของพระชนกนาถ สิ้นสติสมปดีแน่นิ่งไปในกาลบัดนั้นเอง